คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ในการแถลงการครั้งที่2ของคุณสุเทพเทือกสุบรรณระบุว่าได้ไปพบกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีโดยเป็นการพบกันต่อหน้าผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้ง3เหล่าทัพ เกิดคำถามขึ้นนะคะว่าบทบาทของกองทัพภายใต้สถานการณ์ทางการเมืองที่กำลังเกิดขึ้นร้อนระอุขณะนี้คืออะไรและเบื้องหน้าเบื้องหลังที่คุณสุเทพไปพบกับคุณยิ่งลักษณ์ต่อหน้าผู้บัญชาการเหล่าทัพคืออะไรติดตามจากคุณวราวิช ฉิมมณีค่ะ
ผมได้เรียนต่อหน้า ผู้บัญชาการ ทั้งสามเหล่าทัพว่า ผมไม่ได้รับมอบหมาย จากพี่น้องประชาชน ให้มาเจรจาต่อรองใดๆกับรัฐบาลทั้งสิ้น
ท่าทีและเป้าหมายต่อไปในการชุมนุมดูจะน่าสนใจน้อยลงไปทันทีเมื่อนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.ผู้นำการชุมนุมเปิดเผยการเจรจากับนายกรัฐมนตรีผ่านคนกลางอย่างผู้บัญชาการเหล่าทัพ แม้ผลการเจรจาอาจไม่ได้ทำให้สถานการณ์คลี่คลายแต่วาสนานาน่วมผู้สื่อข่าวสายทหารหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์เชื่อว่านี่คือการแสดงสัญญาณบางอย่าง
นี่คือจะเป็นภาคต่อของและร่วมทางภาคแรกก็คือเบื้องหลังการปฏิวัติ 19 กันยาและเนื่องจากว่าก็คือเป็นการสะ
ถ้าอยู่เข้าข้างรัฐบาลก็ต้องปราบม็อบพอปราบม็อบแล้วเกิดการสูญเสียทหารก็กลายเป็นฝ่ายที่กลายเป็นรับบาปกรรมไปตรงที่ว่าต้องขึ้นศาลอยู่จนทุกวันนี้แต่ถามว่าถ้าไปเลือกอยู่ฝั่งประชาชนแล้วทำก่อการปฏิวัติรัฐประหารอีกเนี่ยมันก็จะไปสู่ปัญหาเดิมตรงที่ว่าแรกๆเนี่ยก็จะได้ดอกไม้พอหลังจากนั้นก็จะมีเสียงด่าเพราะฉะนั้นทหารอยู่ในสภาพที่ไม่มีทางเลือกนะวันนี้เนี่ยก็คือถ้ามองอย่างเข้าใจทหารคือไม่มีทางเลือกอื่นเพราะฉะนั้นเรื่องของการสนับสนุนให้การพูดเป็นการพูดคุยเนี่ยก็คือเหมือนเป็นการหาช่องทางหารูระบายเพื่อจะให้มีทางออกนะแต่ว่าเมื่อทำแล้วมันเหมือนไม่ได้ผลเนี่ยก็ต้องดูกันต่อไปเพราะว่าดูแล้วเนี่ยทางคุณสุเทพเองเนี่ยก็ไม่มีทีท่าว่าอยากจะคุยอีกนะแต่ว่าท่านนายกเนี่ยเปิดทางว่าอยากจะคุยนะเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปเนี่ยพี่มองว่า
ครับ
มันเป็นจุดที่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนประเทศไทยก็ได้
ภาพของความสัมพันธ์รัฐบาลกับกองทัพที่หลายฝ่ายวิเคราะห์ว่าแนบแน่นมาตลอดคือด้านหนึ่งแต่ในอดีตผู้บัญชาการทหารบกก็เคยร่วมงานกับรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ในการชุมนุมของกลุ่มนปช.ปี 2553 แม้จะอยู่ในภาวะที่วางตัวยากลำบากในความขัดแย้งสำหรับกองทัพแต่การก้าวเข้ามาเป็นตัวกลางก็ถูกมองทั้งด้านดีและด้านลบ
โดยเฉพาะการช่วยเหลือพี่น้องเดินหน้าไปอย่างไรฮะโดยเฉพาะ
ความขัดแย้งรอบนี้เนี่ยควรจะมีการเจรจาอันนี้จริง แต่ใครควรจะเป็นตัวกลางในการเจรจาเนี่ยผมคิดว่าตัวกลางในการเจรจาควรจะมาจากฝ่ายซึ่งมีประชาชนเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือมีความยึดโยงกับสถาบันการเมืองหลักๆของประเทศนี้นะครับไม่ใช่เรื่องหน้าที่ของกองทัพที่จะต้องมาทำแบบนี้ เพราะว่าในถ้าจะดูจากประสบการณ์ในสังคมอื่นเวลากองทัพเข้ามาเป็นตัวกลางในการเจรจาเนี่ยบ่อยครั้งที่ในที่สุดแล้วเนี่ยมันจะเป็นการเจรจาเพื่อ เพื่อวาระทางการเมืองของกองทัพเองและในหลายสังคมเนี่ยมันนำไปสู่การรัฐประหาร
ครับ
ความขัดแย้งทางการเมืองถึงที่สุดเนี่ยเป็นเรื่องของกลุ่มคนต่างๆในสังคมการเมืองในชาติในประเทศที่จะต้องตกลงกันเอง
ครับ
จะตกลงช้าหรือเร็วเนี่ยก็ต้องปล่อยให้ตกลงกันเองไม่ใช่เรื่องที่กองทัพจะต้องเข้ามาก้าวก่าย
และผมคิดว่าในสังคมไทยเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับพูดกันตรงไปตรงมาขออภัยเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นคนที่ดีทั่วประเทศนะครับ
ครับ
สังคมไทยเราเนี่ยไว้ใจตำรวจน้อยมาก
อืม
ค่ะ
ไว้ใจทหารมากกว่า
ค่ะ
มีแค่ส่วนหนึ่งของสังคมที่มีความรู้สึกว่า ถ้าทหารเข้ามาตนเองจะเสียประโยชน์ ในเมื่อทหารเป็นที่ไว้วางใจในระดับสูงของสังคมนี้
อืม
เมื่อมันเกิดความขัดแย้งถามหน่อยว่าถ้าสมมุติว่าวันนี้ประชาชนนะครับต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจจนเกิดนองเลือดเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาไม่อยู่
ค่ะ
จะให้ใครท
ครับ
ก็ต้องวนกลับมา
ำก็ต้องกลับมาที่ทหารถูกไหมครับทีนี้ทหารเนี่ยเขาไม่อยากเห็นนองเลือดไม่มีใครอยากเห็นนองเลือดก็ตำรวจก็บอกไม่อยากเห็นนองเลือดเมื่อกี้เนี่ยตำรวจนั่งแถลงกันไม่อยากเห็นนองเลือดคิดว่าทหารเขาอยากเห็นนองเลือดเหรอ
ครับ
ไม่ว่าบทบาทของกองทัพจะเป็นแค่ความหวังดีช่วยคลี่คลายสถานการณ์หรือมีนัยยะทางการเมืองหวังผลในอนาคต นับจากนี้ทุกความเคลื่อนไหวของกองทัพจะถูกเฝ้ามองจากทุกฝ่ายอย่างใกล้ชิดไม่น้อยไปกว่าคู่ขัดแย้งระหว่างรัฐบาลกับผู้ชุมนุมวราวิชิมณี ไทยพีบีเอส รายงาน